ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มในเรื่องของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันและทีมโยโกฮาม่าเอฟมารีนอสนะครับอย่างที่ทราบว่าเกมที่มารีนอสบุกชนะเซนไดหนึ่งต่อศูนย์ธีราทรครับสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับมารีนอสพร้อมกับมีส่วนร่วมครั้งสำคัญนะครับในการที่มารีนอสได้ประตูชัยคือจังหวะเปิดบอลให้มาร์กอสยิงแต่น่าเสียดายที่ทางเจลีกนะครับไม่ได้ให้ลูกนี้เป็นแอสซิสต์ของธีราทรบุญมาทันเพราะว่าเขามองว่าบอลเนี่ยมันไปฉลับผู้เล่นของเซนไดก่อนมาเข้าทางมาร์กอสแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าธีราทรโชว์ผลงานได้ดีอย่างมากในเกมที่ชนะเซนไดนะครับซึ่งหลังจบเกมเนี่ยเป็นทางเว็บไซต์ Soccer Digest ซึ่งเป็นเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาได้ออกมาตัดเกรดให้คะแนนธีราทรในเกมที่ชนะเซนไดโดยเขาให้ธีราทรเนี่ย หกจุดห้า คะแนนซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยเขาให้คอมเมนต์ว่าตัดสินใจได้ดีในช่วงกลางเกมสามารถผ่านบอลได้รวดเร็วและสุดท้ายก็เปิดบอลให้กับมาร์กอสจูเนียร์ทำประตูชัยได้ในเกมนี้คือถ้าใครได้ดูเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าธีราทรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของมารีนอสไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายนะครับเล่นได้อย่าง smooth ไปช่วยเกมรับหรือไปช่วยเล่นกองกลางได้หมดแถมยังมีจังหวะที่หลุดไปเปิดหลายต่อหลายครั้งรวมไปถึงจังหวะหลุดไปยิงลูกนั้นน่าเสียดายที่ไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับไม่นั้นเนี่ยมีโอกาสได้สกอร์แรกแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของโกอุ้มในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับแล้วก็มีควันหลงหลังจบเกมอีกหนึ่งอย่างก็เป็นทางมาร์กอสจูเนียร์นะครับผู้ที่ยิงประตูชัยในเกมนี้จากลูกเปิดของธีราทรที่ไปฉลับผู้เล่นเซนไดเนี่ย มาร์กอสนะครับเขาออกมากล่าวถึงลูกเปิดของธีราทรโดยเขาบอกว่าลูกบอลคมๆที่เปิดจากธีราทรบุญมาทันเนี่ยถูกสกัดจากกองหลังเซนไดและมาเข้าทางเขาเขาจึงมีโอกาสได้ยิงประตูในเกมนี้แม้มันจะไม่ง่ายก็ตามซึ่งต้องขอขอบคุณธีราทรที่เปิดบอลได้คมกริบจริงๆซึ่งเวลาที่เขาเปิดบอลทุกครั้ง ตัวของมาร์กอสเองจะพยายามวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อที่จะยิงประตูให้ได้และเขาก็ชื่นชมว่าธีราทรเนี่ยเปิดบอลแม่นนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามาร์กอสจูเนียร์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของมารินอสก็ว่าได้ยิงไปห้าประตูนะครับเป็นดาวซัลโวประจำทีมในเกมกับซัปโปโรเนี่ยเขาเจ็บไม่มีชื่อแต่เกมนี้กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองและลงมาเป็นทีเด็ดยิงประตูได้ก็การชมของมาร์กอสถึงโกอุ้มในครั้งนี้แสดงเห็นว่าโกอุ้มเนี่ยเป็นที่ยอมรับในทีมมารินอสมากแค่ไหนนะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมเนี่ยชมขนาดนี้ก็หลังจากนี้จะได้เห็นธีราทรนะครับเปิดบอลให้มาร์กอสยิงอยู่เรื่อยๆผมว่าอย่างนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ริมเส้นของทางฝั่งมารินอสเนี่ย เกตะเอนโดที่เป็นสายเปิดบอลไม่อยู่แล้วนะครับก็เหลือถ้าจะเปิดบอลก็เป็นธีราทรจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับส่วนทางฝั่งขวาทั้งเคนมัตสึบาระนี่เขาจะเป็นสายทะลุไปข้างหน้าแต่ก็มีอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจก็คือโคตะมิซุนุมะคนนี้ก็เปิดบอลดีน่าจะมาช่วยธีราทรได้เยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ทางมาร์กอสนักเตะบราซิลชื่อดังเลยออกมาชื่นชมโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนักเตะไทยว่าเปิดบอลได้แม่นยำนะครับและถ้าใครได้ดูเกมเซนไดกับมารินอสใครสังเกตเหมือนผมไหมนักเตะที่ลงมาแทนเกตะเอนโดทั้งสองคนน่ะยังเล่นได้ไม่เท่ากับเอนโดรวมไปถึง ยังจับจังหวะการเล่นกับธีราทรไม่ค่อยได้ คนแรกเคนยะเซนโตะเนี่ยเห็นได้ชัดว่าโกอุ้มอ่ะเขาจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆถ้าเป็นเอนโดจะถึงบอลแล้วก็พาบอลต่อไปข้างหน้าไปเปิดบอลได้ประจำแต่พอเป็นนักเตะใหม่ที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งยูกิอัตสึกับทางฝั่งเคนยะเซนโตะเหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับบางจังหวะเขาวิ่งไม่ถึงบอลทั้งที่มันควรจะถึงบอลแล้วก็บางจังหวะก็จับบอลผิดพลาดทำให้มันยังไม่ค่อยลงตัวทางฝั่งซ้ายเมื่อทีมมารินอสขาดเอนโดไปล่าสุดนะครับธีราทรบุญมาทันกำลังจะได้คู่หูใหม่นะครับเมื่อทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับได้ตัดสินใจคว้าตัวไดเซนมาเอดะกองหน้าชื่อดังจากสโมสรมัตสึโมโตะยังยามางะทีมใน เจ ทู ด้วยสัญญายืมตัวนะครับคนนี้ผมบอกเลยดีกรีไม่ธรรมดาซึ่ง ผมอ่ะเคยพากคนนี้ในฟุตบอลเอเชียนเกมด้วยสำหรับไดเซนมาเอดะเป็นนักเตะที่เล่นในทั้งกองหน้าตัวเป้าและริมเส้นฝั่งซ้ายหรือขวานอกจากนี้เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมากๆอีกทั้งยังมี skill การจับบอลแรกได้ค่อนข้างดีจริงๆซึ่งน่าจะมาเป็นตัวแทนเอนโดได้แบบสบายๆเหมือนกันและจะเป็นคู่หูคนใหม่ของธีราทรบุญมาทันนะครับ ทั้งฝั่งมาเอดะเนี่ยมีดีกรีติดทีมชาติญี่ปุ่นในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึกเอเชียนเกมอย่างที่ผมบอกไปและเขาก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มาแล้วสองนัดนะครับในศึกฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่บราซิลนอกจากนี้นะครับเขาเพิ่งไปค้าแข่งกับทีมในโปรตุเกสอย่างมาติโมมาริติโมนะครับซึ่งเขากลับมาจากโปรตุเกสก็จะมาร่วมทีมมารินอสเลยเพราะฉะนั้น เป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่น่าสนใจตอนนี้ก็น่าจะมีการซ้อมกับทีมแล้วก็น่าจะมีการประสานงานกับธีราทรบุญมาทันได้น่าสนใจจริงๆคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมมองว่าธีราทรจะได้ partner ที่เป็นดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นอีกหนึ่งรายเพราะฉะนั้นน่าติดตามมากในเกมรุกทางฝั่งซ้ายของมารินอสซึ่งผมก็มองว่าอังเก้น่าจะจับมาเอดะมาเล่นทางฝั่งซ้ายแหละเพราะดูจากคนอื่นๆที่ให้โอกาสลงเล่นทั้ง อัตสึกับทางฝั่งเคนยะเซนโตะเนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับจึงได้เสริมไดเซนมาเอดะมาน่าติดตามอย่างมากเกมลุกทางฝั่งซ้ายโกอุ้มประสานงานกับไดเซนมาเอดะธีราทรแทงช่องไดเซนมาเอดะพร้อมวิ่งแน่นอนคนนี้ speed เร็วจริงๆถ้าใครได้ดูเขาเล่นนะครับนอกจากนี้มารินอสครับต้องพบกับข่าวร้ายอีกหนึ่งข่าวเทรุฮิโตะนาคางาวะนะครับแน่นอนเป็น เอ็ม วี พี ศึกฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า และเป็นนักเตะตัวหลักของมารินอสมาโดยตลอดนะครับล่าสุดนาคางาวะได้รับบาดเจ็บนะครับต้องบอกว่าเจ็บค่อนข้างหนักพอสมควรนะเขาเจ็บ ที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สี่ถึงหก สัปดาห์หรือมากกว่านั้นนะครับโอ้โหอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของมารินอสเช่นเดียวกันเห็นได้ชัดพอเวลาทีมขาดเอนโดขาดนาคางาวะขาดขาดมาร์กอสจูเนียร์เนี่ยทำให้แนวรุกของมารินอส drop ลงไปพอสมควรนะครับ ซึ่งปัญหาของนาคางาวะเนี่ยคืออาการเจ็บ hamstring ซึ่งมันเห็นได้ชัดจากนักเตะที่มี speed ต้นดีมีความเร็วสูงนะครับมักจะมีอาการเจ็บจากตรงนี้ล่าสุดก็คริสเตียนพูลิสิตไงในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรวมไปถึงมูซาชิซูซูกิกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในนัดที่ชนะคาชิมะแอนเลอร์จะเห็นได้ชัดว่าการบาดเจ็บอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายกับนักเตะที่มี speed ต้นดีและความเร็วจัดนะครับก็ถือว่าน่าติดตามซึ่งจากการดูฟอร์มการเล่นของมารินอสในฤดูกาลนี้เนี่ยผมก็มองว่าธีราทรบุญมาทันก็เป็นตัวหลักของทีมและเป็นแนวรับคนสำคัญของทีมเลยเพราะว่าปีนี้เตียโก้มาตินไม่ดีจนไม่ได้ถูกลงสนามเพราะว่าไม่สมบูรณ์หลังจากไปผ่าตัดมานะครับฮาทานากะเองที่เป็นเซนเตอร์ก็ยังฝากความหวังได้ไม่เต็มที่นะครับมีจังหวะหลุดจังหวะพลาดอยู่ตลอดมาคิโตะอิโตะคนนี้เนี่ยในเกมกับซัปโปโรก็พลาดเห็นเห็นเลยลูกที่สามไปหม่งผิดจังหวะก็โดนซัปโปโรสวนเข้าไปยิง รวมไปถึงเคนมัตสึบะระก็เน้นเกมบุกเป็นซะส่วนใหญ่ทำให้ธีราทรบุญมาทันในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับของมารินอสที่เล่นได้คงเส้นคงวามากที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนมันก็ทำให้โกอุ้มโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแล้วกันเพราะว่าคนอื่นอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับจะเห็นได้ชัดว่า ผ่านไป เจ็ดแปด นัดเสียประตูเป็นว่าเล่นเลยสำหรับมารินอสแต่ข่าวดีก็ยังมีคือปาร์คอิลกิลกลับมาและเขายังคงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับทั้งจังหวะออกมาตัดเกมจังหวะเปิดบอลซึ่งคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจในแนวรับของทางฝั่งมารินอสเช่นเดียวกันสำหรับปาร์คอิลกิลนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันที่มาฝากกันก็ติดตามกันได้เต็มๆทิ้งท้ายกันหน่อยเรื่องราวของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร น่าจะได้ลงสนามนะครับในวันพุธนี้ที่ซัปโปโรจะเปิดบ้านพบกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาในศึกฟุตบอลลูวานครับคือถ้าเป็นตามปกติเนี่ยยังไงพี่ตองก็ได้ลงเพราะตอนนี้พี่ตองเนี่ยสถาปนาขึ้นมาเป็นมือสองของทีมแล้วคือฟุตบอลลูวันครับทุกทีมเนี่ยจะใช้นักเตะตัวสำรองลงเล่นเป็นซะส่วนใหญ่และในปีนี้โอกาสใช้นักเตะสำรองมันมีมากกว่าทุกปีเพราะว่าฟุตบอลเจลีกมันเตะกันค่อนข้างถี่นะครับและซูเกโนะช่วงหลังเนี่ยผมมองว่า ด้วยอายุที่เขาเยอะจะเห็นได้ชัดเลยเขาก็ล้าหรือเขาก็มีจังหวะพลาดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับในช่วง สองสาม แมตช์หลัง ซึ่งผมมองว่ายังไงพี่ตองกวินก็น่าจะได้ลงสนามและลงไปในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งครั้งสำคัญนะครับสำหรับพี่ตองกวินต้องเรียกความมั่นใจเรียกความเป็นตองกวินบินได้กลับมาให้ได้นะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าพาทีมชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแล้วรักษา clean sheet ได้และซ้อมดีโอกาสในการเบียดแย่งมือหนึ่งของซูกิโนะก็มีเหมือนกันเพราะซูกิโนะก็ถามว่าฟอร์มดีไหมก็ฟอร์มดีนะครับแต่ด้วยการที่เขาอายุค่อนข้างเยอะแล้วและอย่างพี่ตองกวินตอนนี้ผมคิดว่าเขาต้องเรียนรู้อย่างหนักในเรื่องของการออกบอลกับเท้าเพราะเห็นได้ชัดในฤดูกาลนี้ซัปโปโรเน้นจุดนี้มากพอซูเกโนะได้บอลไม่มีการเตะสาดมั่วนะครับเขาจะให้บอลใกล้ๆหรือเวลาเปิดไปข้างหน้าเนี่ย เพื่อนจะได้เปรียบซึ่งพี่ตองกวินต้องต้องปรับในจุดนี้เลย เพราะว่าพี่ตองเนี่ยไม่ใช่ประตูที่มีจุดเด่นในเรื่องของการออกบอลด้วยเท้าแต่ผมมองว่าเรื่องนี้มันก็ปรับกันได้มันก็ซ้อมกันได้ผมคิดว่าพี่ตองเนี่ยมุ่งมั่นแน่นอนและพรุ่งนี้เนี่ยเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันผมคิดว่าน่าจะลงเป็นตัวจริงลงไปทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องสนอะไรเพื่อที่จะมีโอกาสต่ออย่างน้อยถ้าเกิดเขาลงในฟุตบอลลูวานคัพในเดือนนี้เนี่ยจะมีให้ลงถึงสองแมตช์ในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ต่อไปที่ซัปโปโรจะพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี มันก็เป็นอีกหนึ่งการเรียกความมั่นใจของพี่ตองกวินนะครับถ้าเกิดวันไหนซูเกโนะเกิด รั่วขึ้นมาผลงาน drop ลงไปชัดเจนหรือมีการบาดเจ็บพี่ตองกวินก็ต้องพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นนะครับซึ่งในเกมลูวันครับมันเป็นเหมือนการ ให้โอกาสเหมือนการซ้อมจริงๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะได้เล่นเจลีกนะครับก็ติดตามกันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวหลังจบเกมเป็นยังไงมาพูดคุยกันถ้าพี่ตองกวินได้ลงเป็นตัวจริงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในคลิปนี้สำหรับ Channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับและอย่าลืมกด Subscribe นะครับอยากให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับไวๆในเดือนนี้นะ นะครับช่วยกันกดหน่อยอยากให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับอาจจะไม่ได้ตอบบ้างเพราะว่างานค่อนข้างยุ่งค่อนข้างเยอะแต่ผมก็จะหาเวลามาอัดคลิปให้ได้นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ